สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน กินหมกโมกันแน่น มื้อนี้ลมเนาะ คลิปต่อไปว่าสิอัน ให้พี่น้องเบิ่ง นางคำโทรคุยกับบ่าวไทบ้าน ผัดว่า สิเมื่อเลย นางยืมรถเขามา นางยืมรถเขามาบ่มีรถเนาะรถโมตาย รถโมพังก็เลยยืมรถเขามาเลย เขาโทรตามรถ ไปขึ้นไปเอา เฮ็ดเฮ้ย หมอกินยังนะ
รถเท่านั้นน้ำมันบ่ลง
เอ้ามันขาคอมึงเยอะ ลืมเอากามากระโพดให้งัว ขึ้นไปขึ้นไป
ไม่ใช่
นี่นะกระตาเชิงหัวเนี่ย
มันรถตัวเองนะวัดมือก็ได้นะ มีรถหมู
ขึ้น หาทงยางมาเลยทงยางอยู่หอยอยู่
เห็นจะได้ จะใส่น้ำไหม
บ่อไหนแบบมันเฮาใส่ทงยางแล้วมันมุอันนั้นเลยเป็นเหือเลย
เห็นจะได้กินใส่น้ำซะก่อน
อืม มันไม่ได้เป็นเฮ็ดแก่เลยครับ ปลดลงมา
นี่เห็ดอ่อน
อืมมาหมดดู
เอาตัวเนาะไปหาทางยาง
เอาถุงยางมาเนี่ยเฮ็ดมาเฮ้ยหอยนะ เออ
เออ
เห็ดบด เมื่อแช่น้ำซะก่อนแบบมันเห็ดอ่อนแล้วมันเอาใส่ถุงแล้วมันเป็นเหือแล้วมันอยากเปียกนี่ ถุงใหญ่ๆเนี่ยกว่า
อยู่เขาเขาโทรนำ
เดี๋ยวจะให้เพิ่นเอามาซุป กลับไปเอามังโมนะคะของน้ำ เอาทอกใส่
เอาเบอร์นี้
เอาเบิดแล้วแล้ว มันอันเน่าแล้วเนี่ย มันบวมนะให้เป็ดซะ
เฮ็ดดีมันคือขึ้นไวแท้นอน
โอ้มันมาแต่เขาพุ่น
นอนเฮ็ด ฮะ
มันมีมาแต่พุ่น
อันนี้ทันใด
อืม
แต่เจ้ากินกับแบบนี้
อืม
โฮ้ย
เมื่อล้างน้ำมันแช่น้ำก่อน สูบกิน ไปเก็บเอาอะไรอีกเฮ้ยเอาตรงยางไปเก็บเอาอะไรอีก
เก็บไปค่ะ เขาพู
เอามามาตรงยางนะ เอาลงมาอันไว้ใส่หมกโม่น้ำเด้อ
ทำงานละ
อืม
เอา ฮัลโหลสู้อยากมาน้ำกันละกัน
อืม ลงมาลงมา
ทำไมมาผู้เดียวน่ะก็สิ่งเมื่อสิ่งมา เนาะ
โอ้ย
ทำงานเอากระสอบแล้วนะ บอกหากระสอบว่าหาหนู
เออใส่ถุงยางสะก่อนจะเอาไปใส่
ใครนะ
ฮะ
เจ๊หวังโม่นะ
เออ
เออไปไป มาคือสิเมื่อพ้นตกอีกแหละ
อืม ได้เฮ้ยมาแข่ง
กินหอด กินหอดคนเก็บเด้ จะมากินหอดเนาะ
บอย
ฮะ
อัน มายืนเก็บอันยังก็ คือหอดตอนยืนอยู่นำกันในป่าอันเสิงบางตัวผู้วะ
นายบอกก่อนนายเนาะ
อืม
เสียดายเด้ เสียดายบ่ได้กอด
มนรักต้นดอกแคแต่ต้นดอกแคบัด ปืน
สิบักถิงซะมันยามหูยามตา
เลือกเอามาไง
ว้าว
เอาไปเอ้ยก็ก็สิเฮียนะเฮ้ย กินกับยังเอามาเนี่ย
ปนกบ
มีกบ
หาคุดแล้ว
หลายหลายพี่น้องเอ้ย ขุดมาเพื่อเนี่ยเด้อ
หาคุดแล้วแม่
อ่าทางในบุคำ
เมื่อก็ได้ตัวเดียว
คำเดียวนี่ ทางในพี่ นั่นนี่
ก็ได้
ยาเราเก็บไปขายเนาะเราอะ
เก็บไข่เอานี่ เอาไปเก็บไปขายไปเถอะ
บอว่าอัน จะพูนี่เก็บไปขายเนาะเราอะ หลาย
ก็ได้ร้านไผ่เอา
บ่ได้พอสิขายดอกพี่น้องเอ้ยน้องพยากก็มาเก็บกิน
โอ้ยหมกโม่ว้าวนะมันหนัก โอกาสร้าน
มามื้อหน้าบ่
เอาสิเอาแป้งโหลดทำไม
อายุมาแขวงแขวง อายุมากล้วย
ใส่มากวด
ณทางหลัง
หวานยัง โก๊กคือกัน
ริมปิง เป็นหมากแล้วนะเห็นบ่นะ
มีตัวหนกกบมาคือปีกมันบนเอา
เห็นแล้วต้นดอกแคทางหลังนะ คือฮอดอดีต บ่จากซองไปดอกติ
บอกกี่ทอดนะ
ได้เฮ้ยหมากใหญ่นี่
คิดฮอดเดี๋ยวเขาก็กลับมา เขาเดี๋ยวเขาก็เอาเมียมา
บ่เอาดอกบ่มีผู้เอาเราหรอก คันมึงบ่เอาเรา
เราก็บ่เอาเฮาเฮาก็บ่เอาเราคือกัน จะไผสิเอาไผ
ไป ไปเลือกสุด
เอาหมากันเอาหมา
สุดใจ สุดใจ
ในตู้ม สุดเอื้อยมอโตโน่ เอาให้
เอาสั่งเอา สั่งเอาสั่งเอา เอาอย่างว่าเอาสั่งเอาสั่งเอา
อืม ฮะหมอลงเองหมดล่ะ น่ะโน่โน่ไปโจมมานี่โน่โน่มาพี่
เด็ดมาถึงกับให้เด็ด
หอย
อยากแหนสันเด็ดเลย มัดได้ยุ่งๆอยู่
โน่มาเอาหมักโม่นี่ เร็วเร็วเร็วหาไว้ ใครนะซาไว้ แล่นแล่น
โอ้ยลูก
ใช้โทรศัพท์อยู่
นี่สองหมากนี่
โอ้ย
ไป
มันไกลแท้
โอ้ย กระเทินมาแล้วไป
มันหนักเลยมันพังยันพาหลุดหล่มปะดัง
บ่ล้ม ไปไปไปเบิ่งสุดนะ
เอาหน่วยเดียวนะ
เอาไปสอบมาตัวหนอ
เอาหน่วยเดียวนะแม่
พาเขากินแล้วนะ
กินอะไรกิน เบิดหมากหนึ่งเลย
กินบะซองหมา รู้ไหม
มา เล่นในธงดำๆนะ
หิน หินดำมันดำ อย่าเด้ จ้า ยาถูพยายาสู
เออถึงใจอยู่เฮ้ย เอาเนี่ยมาเอาเอาน้ำมันออกแน่เว้นนี่
ถึงใจ
หึ
เอื้อยไป
มันสิพอดีอยู่ดิ เอ้ยมอโตโน่โอ้ยากเยอะโตโน่
จักเลย มาได้จิสิมาใหม่นะเครื่อง
เนาะมือไหนจังเลือกเบิ่งเนาะ เนาะเฮ้ย
มันยันฟ้าหล่นลง น้ำไม่เสียกัน
อืม
ทำนงขึ้นพอดี
อืม น่ะมีตัวงามๆ
นุ่งเสือกันหนาวนี่สู้นุ่ง
เออนุ่งให้บักโน่นุ่งรถหรืออีนาซ่าให้อีนาซ่า
เอานะ นะท่านุ่ง
ยังไงรสชาติพอดี
นุ่งเมื่อเลยฮะ
ต้องต้องเจ้าหายห้าอยู่ตัวอยู่เพื่อนนะตัวหนึ่งมีขู่มีขู่ป่ะ
แบบนี้ ไอ้น้องนุ่งไว้ไว้
นี่ดิเอานะจ๊ะ
เอาหมักโมให้เฮ็ดบดให้ถั่วผู้ให้
นี่เอานุ่งนุ่ง
อืม
นุ่ง
เออสมให้มันสมให้มันมันจังบ่นาวมันเมื่อ
ยกให้มันโลดตัวนี้โลด
โอ้ยเสียงหัว
บักอ้ายที่เอาตัวนี้
แม่เธอ
อืมพอดีโลด
ถูกใจไหมหนู
คำคำมันนั้นยืดแล้วก็เดี๋ยวก็หาอย่างแง่เอา
ใครจะคล่องคล่องแล้ว
อืม
ไม่สนอ่ะ
อืมปุ ตัวนี้แห้งคักปุ
อืมตัวงาม
การเคลียร์กันเคลียร์อีกก่อนนะ
แล้วอย่างกินรถมันน้อยๆแล้วแง่ผูกใส่
คือมึงดู
นี่ได้ขายลงติ๊กต็อกเลย
สวยงาม อืม
เอาบอใส่ให้เบิ่ง <laughs> เอาไว้เอาใส่ให้เบิ่ง เอาบ่
เบิ่งดูสีเหลือง
เออบอใส่ตัวนี้ให้เบิ่ง
อืม อืมอีน่าซ่าใส่รถ
ไอ้ซ่า
เอาใส่ใส่
มึงใส่อันนี้นะมอกะ อืม
ตัวหนึ่งประมาณนี้เสียงานลูก
สุดสีเหลืองอะเด้ อืมนี่นี่นี่นะซ่านี่งามแต่แต่นี่
สุดเอื้อยนะ
อืม
สุดไอ้มินนี่
บอ ลูกอันหมอหมก หมอติม
เอื้อย แม่ตัวโน่นะเอื้อยตัวโน่นะ
อืม
เอาหกมาไว้นะ
สีเหลืองในมือเบิ่งดูของเด็กน้อยบ่
เบิ้งคอยเบิ้งก่อน
โน่มึงนั่งดีๆโน่ โอ้งามแต่แต่ ทำสีใส่ เอาไปให้เลยเลยนะมันคือเป็นหนุ่มบ่ขำบ่ ฮะ
กระนุ่งอะไรเอาไว้ในตู้อะเด้ ก็ไว้ในตู้
สได้สุดเลยเอาให้นะ
ว่าเอานะเอานุ่งไทยติ๊กต็อก
แดงพาย
นี่ตัวนี้แหงงามนะ
ฟ้าไป ทางแหงที่เมา
เออ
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 ไว้ให้แล้ว
ทางแหงที่เมา
อืม
ใส่เมื่อให้มันลูกเนี่ยอันเสือกันยาวนะ อีนักซ่านะ พาเอาเมื่อพี่น้องเอ้ยเจ้าของรถเขาโทรนำ
เจอตัวนี้นะเมื่อนุ่งก่อน
ยืมรถเขามา เออ
ลูกยืนเบิ้งลูกยืนเบิ้งแขนเคินอยู่
ตัวนี้ใหม่ ตื่น
ในเรื่องทงยางนะ
แขนเคินอยู่เนาะ
ตัวนี้มักสุดเนี่ยตัวนี้มักสุดใจเดี๋ยวมัน
เออเออเออมาคือใจกระนุ่งนุ่งให้เขาโลด นุ่งโลด
ไอออนแบบ
นุ่งให้อีนักซ่าในโซ่เสือกันยาวนะ
มาในสายเสือกันยาวแต่นั้นนุ่งให้จ้า
ตัวมึง จำให้มันสีบวงได้นะ
ไหน อ่ะถ้ามานุ่งมะนาวเมื่อ
อืม
หนาวร้อยนุ่งมันงามแต่แต่
เออ อืม
มามันดูแนมจะได้เสืองาม
หยิบไปเมื่อ
ไอออนให้เอวนุ่งเอาไว้ตัวนุ่งไอออนนะคะ นุ่งกันแล้วเลย พอกำลังกระทายโอ้พี่มันขาวๆคนละว่าจะนุ่งมันได้กันเละๆปี้ๆสินุ่ง
อ้ายลาซ่างามอะไรแบบนี้ ไปเมื่อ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  โอ้ย
เมื่อชาในแคนลามเนาะ
เอาซ่อนใส่ถุงนะมันจะเอาไปใส่ถุงเสือเออ
อ้ายในแคนเคินน้องเสือไม่ยิ่งเลยเนาะ
อืม
<laughs> ก็แคนเคินดิ
เดี๋ยวห้องรถโทรนำลูกเขาสิมาโรงเรียนยันเขาเฮือนมาได้ว่าสิไปเหยียบ ใส่เวลาจังนาทีเมื่อนี่กะ
แปดแสน
เหยียบแปดแสนรถ ลงมานะจ้าลงมาไว้
ที่ให้สร้างไปแป้งรถให้
อืม จังมาง่ายเบิดมื้อ
มื้อหน้าสิ เก็บผักขยามา มาขายหยา
ตัวอยู่เลย
ตัวแล้วแหละร้านชายยังตัว
เก็บมาขายหญ้าบ่ไปบอกร้านทรายบ่อยู่ติ
นี่จะ นี่จะว่าหักหัก
มา
อ่ะบ่แล้วว่าอิหยังอะธงคือบ่ฮีดบ่กระเป๋าน่ะ
หาเงินมาแต่งเหรอว่า
นี่มาละ
ไว้ก็แต่งวะ
บ่ให้แต่งหมอว่ะ
มาแต่ง
อืม
มันให้แตกไหมเขาหมักแห้ง หอบเสื้อผ้าแลนนั่นเลยแหละ
น่ะทรายยำออก
แต่งกับฟังยางมาลูก
กลับมาเด้อ น้องสิยินดีสิเป็นเจ้าสาวของอ่ะ
บ่บ่กูสิจับบักโน่ไว้สู
กลับมาเด้อ
บ่บ่กูสิจับมันไว้ก่อน
กลับมาเด้อ
อีนาซ่านั่งไสอีนาซ่านั่งไสน่ะ
เพื่อนใครนี่
เพื่อนอัน ตาผู้เราย่างกันมาว่าหั่นเด้ตอนเราอยู่ในตู้
เพื่อนผาแดง
กำลังว่าสิโทรหาอันไอ้พังคีบ่
จ้าขุดเร็วๆนะ
ฮะ
เพราะว่า อันเขาโทรนำ ขึ้นนำให้เขาขึ้นแล้วแล้วก็ได้โอ้ยมันสิมาลีลาอยู่นี่ อือสมหมามันเลยอือ มันขึ้นก็บ่ได้สู้ดูว่า มามากูสิจองมันไว้ซะมา
แสดงว่าสุดต้นนี้เรามากโกมูแล้วนี่จะเอา
มากูสิจองมันไว้ซะมา
กายนะไหวค่ะแล้ว
อือจะมันกูหึนเถอะเด้
หนุ่งมาฮะ
มาแล้วโซ่เนาะ
สินุ่งผ้าไอซีสุดต้นนี้
ไปเยียบ
หนุ่งผ้าไอซี
อีกจักบาทอีกก็บักโน่นะสู้ ติดบ่ได้เลยรถก็ได้ <laughs> เปิดกระแจแล้ว
มันเหลือมาเละ แม่รถจะปิดมาละ
อืม ไปโชคดี โอ้ยว่าสิโทรหาบ่าวไทบ้าน บ่ได้โทรซ้ำ